สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมแปลงข้าวอินทรีย์นะคะ ก็คือปลอดสารพิษนะคะ ทุกคนใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะคะ แปลงนี้ทั้งหมดก็8 ไร่นะคะ8 ไร่กว่าๆนะคะ เราปลูกไว้กินเองนะคะ ไม่ได้ขายนะคะ เราจะไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะคะ ตอนนี้อายุข้าวก็ 45 วันนะคะกำลังสวยเลยค่ะทุกคน น้ำกำลังพอดีเลยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ทุกคน
โอ้ยแบบมาสิ
แก้วมังกรสุกแล้ว ยายปรางเก็บแก้วมังกร
วางแกะ
เอ้ย เอา
เป็นแปลมังกรบานสี่อันนี้
เออยายอุ้ย ยายบอกจะเก็บไม่ได้กินแล้วนะไปหาเห็ดมา นี่
อืมไปหาเห็ดกินบ้านมังกร
นี่ ได้แก้วมังกรกินด้วย นี่กำลังออกดอกเลย โอ้สวนยาย นี่ดอกเต็มเลย นี่แต่อุ้ยมีลูกแล้วก็มีนี่นี่เขียว
ขึ้นมา
นี่กำลังออกดอกเป็นตุ่มๆนี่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 ใช่ดอกมันใช่ไหมยาย
การ
นู่ โอ้ยหลายลูกเลยเนี่ยกำลังออกดอก ติดลูก โอ้โหทุกคน กำลังขึ้นเลยค่ะนี่ มันแล้งนะคะ ตรงนี้มันไม่มีน้ำถึงนะคะ เห็ดขึ้นนะคะ โอ้ นี่ นี่ ขึ้นในนาข้าวเลยค่ะ เก็บเก็บเก็บ กำลังตูมตูม นี่นะคะกำลังไข่ก็ เยอะเลย โอ้ นี่เวลาไม่เตรียมถุงมาจะเจอเห็ดแบบนี้ เวลาเตรียมตะกร้ามานี่ไม่เคยได้เห็ดเลย นี่ ดินแตกๆ นี่นะ นี่เห็ด ดินกำลัง เนี่ยดินแตกๆแบบนี้นะคะ นี่ กำลังเป็นไข่โอ้เห็ดเผาะก็มีค่ะทุกคน นี่เห็ดเผาะโอ้เจอเห็ดเยอะเลย นี่ นี่ ตรงนี้เห็ดเผาะเยอะนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปดูตรงโน้นนะคะ อุ้ยเจอดอกใหญ่ อุ้ย นี่ นี่ดอกใหญ่มากเลย สอง ดอกตรงนี้ นู่นอีก เหยียบข้าว นี่ นี่ เป็นไข่ โห โห เก็บไม่ทัน <laughs> นี่นะคะ นี่ โอ้ ตัวนี้น่าจะโดนน้ำค้างเละหมดละ มันบานนานแล้วนะคะ ก็จะ เละๆละ เริ่มเละละ นี่ดินแตกๆ ขึ้นตามมานะคะ เขาจะออกเป็นกลุ่มเลยนะคะ อยู่ในนาข้าวใต้ต้นยูคานะคะ ตรงนี้ ข้างทางก็จะปลูกยูคานะคะ หมดหรือยังเอ่ย เดี๋ยวแหวกดูกัน ทิ้งมีดไว้นี่ หมดหรือยัง อุ้ย ตรงนู้นค่ะ นู่น ในนาข้าว นี่ นี่ ทุกคน อันนี้แก่แล้วบานแก่แล้วนะ แก่แล้วเอาไม่ได้ไว้ให้เป็นเชื้อต่อไป โห ขึ้นในนาข้าวเลย อันนี้มันแก่แล้วไว้ให้เขาแก่ เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อ แปลงข้าวนะ นู่นกำลังแตกออกมา นู่น โอ้ เยอะเลยค่ะ ไม่ได้เอาถุงมาใส่ <laughs> จะดูเห็ดขบเห็ดเผาะด้วย เห็ดเผาะมีไหมเอ่ย เห็ดเผาะ เมื่อกี้ตรงไหน นี่กำลังขึ้น ตุ่มๆ หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวไปดู ตรงนี้ ไปดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้มีไหมเอ่ย เยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโพน ฝั่งนี้น่าจะเป็น เห็ดเผาะ เดี๋ยวดูเห็ดเผาะก่อน มีไหมเอ่ย ฝั่งนี้ไม่เจอค่ะทุกคน เจออยู่ฝั่ง อู้ นี่นี่นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่นะ เดี๋ยวไปดูทางนี้ อุ้ย นี่เจอแล้วเห็ดยูคา นี่ทุกคน เห็ดยูคานะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดยูคาดอกแข็ง นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว แก่แล้วก็ ยังพอได้อยู่มั้ง เดี๋ยวดูตลอดแนวนี้นะคะ โอ้สะเดาอย่างนี้สะเดามันนะคะ สี ขาว เดี๋ยวเข้าไปดู ทางนี้ก่อน เดี๋ยวจะเดินดูตลอดแนว โอ้ยทุกคนลูกป่าดู ดู แดงๆนะ นี่ ดูทุ่งนาจ้ะ เขียวเว้ย ถนนสีเขียว ข้างทางก็จะเขียวนะคะ สดชื่น วินกเป็ดน้ำค่ะทุกคน นกเป็ดน้ำคู่หนึ่ง น่าจะเป็นคู่ผัวเมียนะคะ กำลัง เล่นน้ำอยู่ โน่นลอยไป บรรยากาศห้วยตากนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคน ห้ามจับสัตว์น้ำทุกชนิดนะคะ คณะกรรมการชุมชน หมู่ 3 หมู่ 17 นะคะ บ้านจังกระดาน บริเวณห้วยตากนะคะ ห้ามจับสัตว์น้ำนะคะ พื้นที่สงวนนะคะ ไว้ให้ ปลาขยายพันธุ์นะคะ